จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า FIFA สิบหก และ FIFA สิบเจ็ด ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าออนไลน์สามตีบวกเสริมดวงครับผมสำหรับตอนนี้ตีบวกเสริมดวงที่ทุกๆท่านรอคอยนะครับผมคันนาวาโลนะครับผมศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ป่ะสี่บวกสองนะ ถ้าติดบวกห้า เก้าร้อยล้าน จริงๆอ่ะเรียกว่าพันล้านเลยก็ได้ เพราะในตลาดนะครับผมมันราคาพันล้านนะฮะถ้าติดมานี่เฮตึมแน่นอนครับผมพันล้านนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับแน่นอนครับผมว่าต้องใช้แต้มด้วยนะครับผมแต่ว่านอกเหนือจากการใช้แต้มนะเหมือนเดิม <laughs> เสริมดวงจากทางบ้านครับผมมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่ามาคนแรกนะครับผมมาจากน้องยาดากูกูอินดี้ครับ <laughs> พี่พูดคำว่ามึงต้องติดเป็นภาษาจีนแปลใน Google เพราะมันคุมทีมกวางโจวมันเกิดวันที่สิบสามปีเจ็ดสามปัจจุบันสิริอายุสี่สิบสามขวบเอ้ยมึงมึงมึงจริงไหมเนี่ยเรื่องจริงไหมเนี่ยมีแต่สาม สาม สามพี่ต้องชนเท่าไหร่ก็ได้ให้ลงท้ายที่สามใส่หน้ากากลิงแล้วเกาเกาเกาแล้วบอกว่ากูคันถ้ามึงไม่ติดกูจะไม่เลิกเกาทั้งชีวิตเพราะมันเห็นอย่างนี้แล้วมันติดแน่เพราะมันจะสงสารพี่โอ้ยแค่มึงคนเดียวนี่ก็ยาวยาวอ่ะ ลำบากเหลือทนลงท้ายที่สามเอาเป็นว่าชนสามทีแล้วกันโอเคอะชนสามทีนะผมใส่หน้ากากลิงแล้วก็เกาเกาแล้วบอกกูคันโอ้โอเคไหมคนต่อไปนะผมมาจากน้องอภิสิทธิ์สุวรรณทัพนะครับพี่ต้องขึ้นรูปสี่รูปได้แก่หนึ่งรถคาสองนาสามตลับเวทเท่ากับวาสี่โล่แล้วบอกว่ากลัวองค์ประกอบชื่อมึงมาเส้นมาขนาดนี้แล้วติดให้กูเถอะ จัดไปครับผมจัดไปคนสุดท้ายนะครับผมมาจากน้องโอป๊อปซ่าคานาวาโลคือกองหลังที่หม่งดีแต่ตัวเล็กต้องกินนมจะได้สูงพี่ต้องบอกกันว่าถ้าอยากสูงมึงต้องติดเอ๊ะคุ้นๆเหมือนเคยทำไปแล้วนะน่าจะไม่ผิดคุ้นๆว่ะมันกินนมหรือกินน้ำผลไม้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเอามาลองอีกทีนึงก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวเขาก็ไม่สูงจริงๆนะฮะคือคานาวาโลนี่รู้สึกจะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบหกแต่ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ถ้าสูงร้อยเจ็ดสิบหกถือว่าไม่สูงนะครับเริ่มมาใส่หน้ากากลิงก่อนแล้วกันนะครับผม มาต่อไปนะครับผมต้องกินนมจะได้สูงนะครับผมนี่เลยครับผมนมนมช็อกโกแลตอันนี้ของเมียนะผมไม่ได้ไปซื้อนะครับผมอันนี้ของเมียนะฮะเดี๋ยวต้องซื้อคืน <laughs> เอามากินก่อนมาเดี๋ยวก่อนกินทั้งใส่หน้ากากเนี่ยแหละกินไงวะเนี่ย อืม คันนาวาโลมึงต้องกินนมเหมือนกูนี่ไหม จะได้สูงเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปมาเลยครับผมรูปสี่รูปนะฮะมาเลยคัน นาวาโล <laughs> กูเอารูปมาเส้นมึงขนาดนี้แล้วมึงติดให้กูเถอะคานาวาโร่ต่อไปพูดคำว่าติดเป็นภาษาจีนนะครับผมชนสามครั้งแล้วก็เกาเกาเกานะครับผมกูจะไม่เลิกเกาถ้ามึงไม่ติด มาภาษาจีนนะครับผมคำว่ามึงต้องติดวู้โหยวนะครับผมวู้โหยวชนสามครั้งวู้โหยว
无有。
มา ชนสามครั้ง หนึ่ง มา สอง มา สามคานาวาโร่ คันนาวาโล คันนาวาโล โอ้ คันนาวาโลครับ แตกครับโอ้กู้คืนได้บวกสอง โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยกู้อีกครั้งเสียอีกหกแสนแต้มเหรอโอ้ลองอีกครั้งหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่งมากู้อีกครั้ง มาโอ้เร็ว โอ้ มาบวกสี่คืนมา บวกสี่ yes ได้บวกสี่คืนมาครับผมได้บวกสี่คืนมาโอ้เราได้บวกสี่คืนมาครับไอสัตว์มาเว้ยคราวนี้ครับเอาชัวร์เลยครับผมไปซื้อบวกสามมาเลยเพราะว่าตะเกียผมเห็นบวกสองกับบวกสามเนี่ยราคามันต่างกันแค่สี่สิบล้านเองนะครับเลยไปซื้อบวกสามมาเลยเอาชัวร์นะครับผมรอบนี้สี่บวกสามผมใช้แต้มเหมือนเดิมด้วยมาหน้ากากลิงไม่ต้องนมไม่ต้อง <laughs> มึงกับกูคันนาวาโลไม่ต้องเสริมดวงเหี้ยอะไรทั้งสิ้นมาเลยคันนาวาโลวัดใจอ่ะมึงรู้จักว่าวัดใจอ่ะมาเลยคันนาวาโล มา มา มามา yes yes เก้าร้อยล้านโอ้โหในที่สุดก็ติดจนได้ครับโอ้โหดีนะผมรอบกู้คืนรอบที่สองไม่งั้นผมไม่ได้บวกสี่ไม่งั้นผมก็ถอดใจไปแล้วนะครับผมได้มาเรียบร้อยแล้วบวกห้าคันนาวาโลจ้า เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการตีบวกเสริมดวงในรอบนี้นะก็ไม่รู้จะเสริมดวงทำเหี้ยอะไรเหมือนกัน อันนี้มาสี่บวกสามไงมันก็เลยติดง่ายใช้แต้มด้วยใช่ป่ะมันก็เลยติดง่ายหน่อยนะฮะและสำหรับตอนหน้านะครับผมจะเป็นตัวอะไรดีตอนนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน ล้านครับผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน ล้านจะเป็นตัวอะไรดีนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถบอกกันได้นะครับผมว่าอยากให้ผมตีตัวไหนนะฮะที่ช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยครับผมก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนนะตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ